คิมมีนา ตื่นเช้าเพื่อเริ่มต้นวัน เตรียมอาหารเช้าให้แม่ที่ป่วย จะไปทำงานพาร์ทไทม์ทำงานหลายอย่างเพื่อหาเงิน ที่ร้านกาแฟ มีนาบริการลูกค้าได้รอยยิ้ม แม้จะเหนื่อยล้า เธอได้รับโทรศัพท์จากหมอแม่ แจ้งเตือนนัดตรวจครั้งถัดไป หลังเลิกงาน มีนาไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล จับมือแม่อย่างอ่อนโยน เธอสัญญาจะทำทุกวิถีทางเพื่อจ่ายค่ารักษาแม่ ขณะเดียวกัน พาร์คจีฮุน CEO หนุ่ม ทบทวนรายงานในออฟฟิศสุดหรู ผู้ช่วยแจ้งข่าวกิจกรรมการกุศลที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ จีฮุนตัดสินใจเข้าร่วม แม้จะไม่เต็มใจนัก เพราะเป็นเรื่องธุรกิจ ในงานการกุศล มีนาเป็นอาสาสมัครในโครงการชุมชน จีฮุนเดินทางมาถึง ใช้สายตาเย็นชา สแกนห้อง สายตาทั้งคู่สบกัน มีนารู้สึกใจเต้นผิดปกติ หลังงาน มีนาเผลอชนจีฮุนทำเครื่องดื่มของเขาหก จีฮุนที่ดูเย็นชา เริ่มอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ช่วยทำความสะอาด พวกเขาแนะนำตัวกันอย่างเก้เก้กังกัง ก่อนแยกย้าย วันต่อมา มีนาคิดถึงความใจดีของจีฮุนที่ไม่คาดคิด จีฮุนเองก็นึกถึงรอยยิ้มซื่อสัตย์ของมีนา แม้จะต่างโลกกัน เหตุการณ์ฉุกเฉินทำให้จีฮุนต้องไปเยือนชุมชนของมีนา เขาเจอเธออีกครั้ง และประทับใจในความมุ่งมั่นและอบอุ่นของเธอ มีนาพาจีฮุนทัวร์รอบพื้นที่ เล่าเรื่องความหวังและความลำบากของเธอ จีฮุนเริ่มมองเห็นความเข้มแข็งของมีนามากขึ้น มีนารู้สึกสับสนระหว่างความรักที่เพิ่มขึ้นกับช่องว่างสังคมที่ต่างกัน ที่บริษัท คู่แข่งของจีฮุนชื่อโช ซึ่งวันวางแผนทำลายเขา โลกของจีฮุนที่เต็มไปด้วยอำนาจ เริ่มชนกับชีวิตเรียบง่ายของมีนา คืนหนึ่ง ทั้งคู่มีช่วงเวลาสงบใต้แสงดาว เปิดเผยตัวตนมากขึ้น จีฮุนพยายามยอมรับความรู้สึกของตัวเอง แต่กลัวจะอ่อนแอ มีนาพยายามเข้มแข็ง แต่หัวใจเจ็บปวดไม่อาจปกปิด ข่าวฉาวโฉที่ทำให้ชื่อเสียงของจีฮุนเสียหายเกิดขึ้น มีนายืนหยัดเคียงข้างจีฮุนไม่เคยทิ้งเขา ความสัมพันธ์ของพวกเขาลึกซึ้งขึ้นในช่วงเวลาที่ลำบาก จีฮุนเปิดใจเกี่ยวกับความเจ็บปวดในอดีต มีนาฟังด้วยความเข้าใจและความรักที่เพิ่มขึ้น ครั้งแรกที่พวกเขายิ้มอย่างจริงใจ รอยยิ้มที่ลดช่องว่างระหว่างกัน แรงกดดันทางธุรกิจเพิ่มขึ้น จีฮุนต้องตัดสินใจที่ยากลำบาก มีนากลัวว่าจะสูญเสียเขาไปให้กับโลกธุรกิจ จีฮุนให้คำมั่นว่าเธอคือคนสำคัญที่สุด ทั้งสองได้มีเวลาว่างด้วยกัน ทิ้งความวุ่นวายของเมืองไว้เบื้องหลัง เสียงหัวเราะและความสุขเต็มเปี่ยมช่วงเวลา มีนารู้สึกถึงความหวังที่บานในหัวใจ จีฮุนคิดจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อรักนี้ ซึ่งวันยิ่งเข้มข้นในการโจมตีบริษัทจีฮุน จีฮุนเตรียมพร้อมสู้เพื่อปกป้องทุกสิ่ง มีนาให้กำลังใจ ยืนหยัดเคียงข้างเขา ความร่วมมือของพวกเขาทำให้ทุกคนประทับใจ ความเข้าใจผิดนำไปสู่การแตกแยกที่เจ็บปวด มีนารู้สึกถูกทรยศและถอยห่าง จีฮุนทรมานกับความรู้สึกผิด เขาขอโทษด้วยใจจริง ขอให้เธอให้อภัย มีนาตัดสินใจให้โอกาสความรักอีกครั้ง ทั้งสองกลับมาร่วมกัน แข็งแกร่งและมุ่งมั่นมากขึ้น จีฮุนประกาศรักมีนาต่อสาธารณะ ทำให้โลกธุรกิจตะลึง พวกเขาเผชิญคำวิพากษ์วิจารณ์และข่าวลือด้วยกัน ครอบครัวมีนาเริ่มยอมรับจีฮุนเมื่อเห็นความจริงใจ จีฮุนเปิดเผยความฝันที่เกินกว่าธุรกิจ คืออนาคตร่วมกับมีนา พวกเขาวางแผนมั่นหงายแบบเรียบง่าย ด้วยความรักแท้จริง ซึ่งวันโจมตีครั้งสุดท้ายอย่างรุนแรง จีฮุนและมีนาเผชิญความอันตรายด้วยกันอย่างไม่หวั่นไหว ชัยชนะนำความโล่งใจและความหวังใหม่ มีนาเติบโตจากอาสาสมัครสู่หุ้นส่วนบริษัท มีความมั่นใจ จีฮุนเรียนรู้การ balance ชีวิตงานและส่วนตัวครั้งแรก พวกเขาฉลองความรักกับเพื่อนและครอบครัวใกล้ชิด มีนาเซอร์ไพรส์จีฮุนด้วยของขวัญใจจริง จีฮุนสัญญาจะปกป้องและรักมีนาตลอดไป พวกเขาเริ่มโครงการการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เรื่องราวความรักของพวกเขากลายเป็นแรงบันดาลใจ พวกเขาวางแผนมีครอบครัว ฝันถึงอนาคตที่มีความสุข อุปสรรคยังคงเกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นไม่สั่นคลอน มีนาและจีฮุนหาแรงใจในอ้อมกอดของกันและกัน พวกเขาสัญญาจะเผชิญทุกอย่างไปด้วยกัน รักต้องห้ามของพวกเขากลายเป็นความผูกพันนิรันดร เต็มไปด้วยความหวังและความสุข